ชีวิตหลังแต่งงานหน่อยค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อัปเดตอะไรดีอ่ะก็ปกตินะพี่ก็พี่ก็ใช้ชีวิตเหมือนก่อนแต่งงานกันมากเลย
ค่ะ
นะครับก็ภรรยาก็ยังไปทำงานที่พัทยาอยู่เพียงแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าเขาก็พยายามมาอยู่กับเรา
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็ happy นะ happy มาก
ในเรื่องของเวลาระยะทางอะไรงี้มีปัญหาไหมคะพี่อั๋น
ไม่มีเลยไม่มีก็ จริงๆก็เหมือนกับที่เคยคุยกับเขาไปผมบอกว่าถ้าถ้าเราถ้าเรามองว่าไม่อะไรไม่เป็นปัญหามันก็ไม่เป็นปัญหาแต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นปัญหาเนี่ยแค่รถติดก็เป็นปัญหาแล้วแต่อันเนี้ยก็จะขับรถไปกลับพัทยาก็ยังไม่เป็นปัญหาเลยอย่างเงี้ยผมเหนื่อยแต่ผมถ้าผมว่างผมก็จะไปพัทยา
ค่ะ
ผมก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นปัญหาแต่ถ้าสักวันหนึ่ง เรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาผมว่ามันก็จะเริ่มแบบซวยละซวยละ ก็จะเริ่มทะเลาะกันแล้วแบบดูซิเนี่ยมันก็จะโวยวายกันไปแต่ตอนนี้ happy ทุกอย่าง
ค่ะ
เลยอ่ะดีไปหมดจนไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ย happy ครับ <laughs> อย่าอย่าหมั่นไส้นะก็ happy อ่ะอืม
ค่ะพี่อั๋นค่ะเรื่องของทายาทล่ะคะ
ครับ ก็เอ่อก็พยายามอยู่เรื่อยๆเป็นเนืองนิดนะฮะก็ก็ จะว่าไปมันเป็นสิ่งใหม่สำหรับผมเหมือนกันมันก็เป็นสิ่งใหม่สำหรับคุณจ๋าด้วยแหละเพราะว่าเราก็ เราก็ไม่เคย ไม่เคยแบบไม่เคยศึกษาว่ามันจะต้องเป็นยังไงซึ่งพอถึงเวลาจริงๆแล้วโอ้ข้อมูลมันฟูมฟายเหมือนกันนะมันก็เริ่มมีข้อมูลที่เราตกลงว่าอันไหนมันจริงไม่จริงเนี่ยจะเริ่มมีแบบว่าต้องวันนั้นต้องวันนี้ต้องแบบโทษนะอย่าหาว่าทะลึ่งนะต้องแบบต้อง ต้องท่านะต้องท่านี้ซึ่งเราไม่เคยคิดไงว่า เหรอมันเกี่ยววะอะไรอย่างเงี้ยหรือต้องมานั่งนับวันน่ะว่าแบบวันไหนดีที่สุด อะไรอย่างเงี้ยก็มันก็เป็นสิ่งใหม่ซึ่งเราก็มีปรึกษาหมอบ้างผมก็ไปไปไปตรวจมาละทั้งคู่เลย
ค่ะ
พวกก่อนอันนี้เขาจะพูดว่า เธอทำงานเยอะ ถ้ามันจะไม่มีก็เพราะเธอแหละแต่เขาพูดเล่นๆนะนะแต่แบบบางครั้งเราก็มีฉุนบ้างแต่ก็ฉุนเล่นๆอีกเหมือนกันแหละว่าแบบอย่ามาโทษแต่เราอย่ามาโทษแต่เราเพราะฉะนั้นในวันหนึ่งที่เขาชวนว่าไปหาหมอกันผมว่าอ่ะไป จะได้ไม่มาว่าผมก็ไปหาหมอตรวจกันทั้งคู่แหละครับก็เจาะเลือดไปโอ้สารพัดทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะต้องทำอยู่กับหมอ <laughs> ก็ทำแล้วก็ไปตรวจก็เบ็ดเสร็จออกมาก็ปกติมากทั้งคู่เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเอาจริงๆพูดถึงเรื่องของสุขภาพในเชิงวิทยาศาสตร์นะฮะก็พร้อมอะ
ก็ยืนยันว่าจะใช้วิธีทางธรรมชาติก่อน
ณตอนนี้ยังธรรมชาติอยู่ แหมมันเพิ่ง
เพิ่งเริ่ม
สองเดือนเองนะ สองเดือนเองมันก็มันก็มันก็มันมันก็ยังไม่ถือว่าช้าใช่ไหม มีลูกยัง
มีแล้วครับ
อ๋อเหรอกี่เดือนท้อง
นานอยู่เหมือนกัน
เห็นไหมเขายังนานอยู่เหมือนกันเลยของพี่สองเดือนพี่โดนถามมาเป็นร้อยแล้วนะเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
โดนถามมากกว่ามีโอกาสได้ทำอ่ะ <laughs> จริงๆ โอเค
ค่ะนอกจากนี้ยังได้มีปรึกษาเพื่อนๆในวงการไหมบ้างไหมคะ
ครับ มีฮะมีแต่ว่ามันไม่เชิงปรึกษาหรอกแต่ว่ามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยพอใครเจอก็ถามเดี๋ยวคอยดูดิพอมีคนแรกก็จะต้องถามว่าแล้วมีคนที่สองไหมมันก็จะไหลไปเรื่อยๆแล้วเสร็จอย่างนั้นว่าแล้วลูกเข้าโรงเรียนอะไร ลูกจะชื่ออะไรมันก็จะไปเรื่อยแต่ผมก็ยินดีอะครับมันก็ผมว่ามันก็สนุกดีมันก็ทำให้เราได้ถามแต่ ที่ในวงการส่วนใหญ่เขาจะมาบอกเขาจะบอกเลยมากกว่าด้วยประสบการณ์เช่น มันต้องนับวันแบบนี้นะ วิตอนทำมันต้องทำอย่างนี้หรือทำเสร็จแล้วมันต้องอยู่อย่างนี้หรือต้องไปซื้อไอ้แผ่นตรวจยี่ห้อนี้แล้วมาตรวจนะถ้ามันขึ้นกี่ขีดกี่ขีดลุยอย่างเงี้ยบอกโอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรเงี้ยเขาบอกไปซื้อที่นี่ไปหาหมอไหนเราหาหมอนี้อะไรเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้มากกว่า
ค่ะ
ครับผม
ถ้าเกิดลูกคนแรกอยากได้เพศอะไรคะพี่อั๋น
ถ้า
ถ้าเลือกได้
ถ้าสมมุติว่ามีให้เลือกแล้วกดปุ่มเลือกอะ เลือกผู้ชาย แต่ว่าไม่ได้
ไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
ค่ะอยากได้สักกี่คนคะ
ไม่ไม่กล้าตอบวันนี้ว่ากี่คนแต่คิดว่าไม่เกินสอง
ค่ะ
ไม่เกินสองแต่อาจจะคนเดียวก็ได้นะเพราะว่าเราก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม